สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสอง วันนี้ผมมีรถโตโยต้านะครับ ปี 2015 ครับผม เป็นรุ่นใบโพธิ์นะครับ ราคาตั้งไว้ 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทนะครับผม ย้ำ 99,000 บาท รถไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีอุบัติเหตุ เป็นแท็กซี่ปลดป้าย ขายตามสภาพ เกียร์ออโต้แท้ รถใช้น้ำมันอย่างเดียว เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีขาด 68 นะครับผม ราคานี้เอาไปเช็คเอาเองนะครับ เอาไปทำสีใหม่เด้อ ต้องได้ไปทำสีใหม่นะครับ ผมขายตามสภาพนะ ลูกค้า 99,000 บาทนะครับผม เป็นแท็กซี่ปลดป้าย สีไม่สวยต้องไปทำสีเอาเองนะครับผม นี่นะครับ เครื่องดีนะครับผม แอร์เย็นนะครับ ตัวนี้ตามสภาพนะครับ ลูกค้า ไมล์ 540,000 นะครับผม ไมล์แท้นะครับ กระจกบานหน้ากระจกบานท้ายเดิม ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนไม่มีคว่ำ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผม รถมีได้เก็บสีได้ไปเช็คเอาเอง รถขับมาจากกรุงเทพแล้ว 500 กว่ากิโล ความร้อนปกตินะครับผม กระจกบานหน้าเดิมนะครับผม นะครับ ก็มีรอยตำหนิตรงนี้ด้วยนะครับผม รับได้โทรมานะครับ 99,000 นะครับ เครื่องดีนะครับผม ออโต้แท้นะครับผม ภาษีขาด 68 นะครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับคันนี้ อ่ะ มาถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องดู ห้องเครื่อง ว่างหรือเปล่าแอดมิน นะครับ ผมเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูก่อนคลิปนี้นะครับผม ให้ดูห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่องที่สวยเลยฮะ อ่ะ ให้ห้องเครื่องนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้ล็อกแบตมีหมดเลยนะครับ 99,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรมานะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิม กระจกหน้าเดิม กระจกหลังเดิม รถไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ขาย 99,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับ ขายตามสภาพนะครับ ลูกค้า ขายตามสภาพ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับ ขอบคุณครับ